พรุ่งนี้เช้า เราแสงคำเมืองจะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้ว วันนี้ตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นป่านานเหตุใดก็ตาม เราแสงคำเมือง จะต้องไปบอกให้เพื่อนเมียรักให้รู้ตัวให้ได้ ว่าผัวแสงคำเมือง จะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้ว เล่นกับรักมาเล่นกับไฟ มาใกล้ตัว เล่นกับรักมาเล่นกับไฟ มาใกล้ตัว ร้อน จะรู้ว่าอกเรา เฝ้าคุณเครื่องต้องจากลูกจากเมีย เพื่อเข้าเมือง ต้องจากลูกจากเมีย เพื่อเข้าเมือง เกิดเรื่องเลวร้าย ใจ ไม่ดี เหรอ